สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง บี เอ็ม Channel นะครับวันนี้ก็ส่วนพี่ส่วนน้องมาหาหน่อไม้ครับ เอาไปแกงแรงครับ
แมน
วันนี้ก็อยู่กลางทุ่งนาครับ ก็บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อแลงครับ อากาศสดชื่นครับ
เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเขางามงามพี่น้องจ้า
เขางามๆครับวันนี้ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาเนาะครับเนาะ เขากำลังออกร่วงอ่อนๆครับ เขางามครับปีนี้ อันนี้เป็นเขาน้องสาวโอ้ยแม่นงามครับ อันนี้เขากับผมเองงามคือกัน <laughs> แต่งามหน่อยกว่า โอเคครับ ไปกันเลยครับ
ไปขึ้นไป สวนกอนอใหม่เฮาค่ะพี่น้อง ข้างบนเลย
น้ำไหล
อันนี้คือหยัง
อันนี้คือที่ดักปลานะครับ เป็นต้อนต้อนน้อย นะครับ บางยานี่ปลาเต็มหนึ่งครับพี่น้อง แต่บ่เขาแยงไหม <laughs> อยู่ข้างนอกเบิด เดี๋ยวเราจะลองพยายามดู บ่มีเลยครับพี่น้อง นี่แต่ขี้เหงื่อ นี่แต่ขี้เหงื่อครับ ปลามันอยู่ข้างนอกครับ ไปครับไปหาหน่อใหม่ดีกว่าครับไป ไปยุด อันนี้นอไหล น้อง น้องงาม เนาะ อย่างนี้
ปากได้สวนตัวเอง
นึกว่าเป็นรัก
<laughs> ไม่ได้ลัก
เป็นรักน้องใหม่ให้จ้ะ อู้ น้ำ สมบูรณ์ครับ
หน่อใหญ่แห้ง
ไปครับ
มืดแล้ว ได้หน่อไม้แล้วจ้ะพี่น้องไปะเฮา เมื่อเฮ็ดแกงหน่อไม้กันค่ะ ไปค่ะ ขึ้นรถน้ำพญายัน ไป
ที่รอกำลังห้อง มีแต่ใบใหญ่ๆงามๆ
มาหาเก็บยานางจ้า มันมืดแล้วจ้าพี่น้องไต่หมอแบดเก็บได้นี่ ไปใหญ่ใหญ่พุ่นน่ะซ้ำฝ่ามือ
ไป
ซ้ำฝ่ามือพญายันเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณหกโมง หาหกโมงแรงค่ะพี่น้อง
เครื่องบิน <laughs> เครื่องบิน
<laughs> อืม
บินเข้า
อ๋อเดี๋ยวนางสมใบใหญ่ท่านะ เก็บยานางไปยองใส่แกงหน่อไม้จ้า เครือยานาง
ใบย่านาง
เกิดเองตามธรรมชาติ งามคักเนาะ
คลอโรฟิลของแท้
เออ ปลอดสารพิษ ได้แล้ว ไปจ้า